ถ้าคุณเคยผ่านวัดร้าง คุณเคยรู้สึกไหมว่า แม้จะไม่มีใครอยู่ แต่สถานที่นั้นกลับไม่เคยว่างเปล่าเลย ณ วัดร้างแห่งหนึ่งไม่มีชื่อปรากฏในแผนที่ ไม่มีพระจำพรรษา ไม่มีงานบุญมานานหลายสิบปี แต่มีคนเห็นพระ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่า ต้องเดินเท้าเข้าไปเกือบชั่วโมง ไม่มีป้ายบอกทาง ไม่มีเส้นทางที่ชัดเจน แค่ชาวบ้านเรียกกันว่า วัดเก่าในดง ในเวลากลางวันมันดูเหมือนซากวัดร้างธรรมดาธรรมดา โบสถ์ผุพัง กุฏิไม้เก่าถล่มลงมา เจดีย์เอียง พื้นดินทรุดลง ทั้งวัดขาดการบำรุงรักษา แต่พอช่วงเวลากลางคืน กลับไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ที่นี่ คนเฒ่าคนแก่เล่ากันว่า วัดนี้ไม่ได้ร้างจริงหรอก แค่มันไม่มีคนเป็นอยู่ มีอยู่คืนหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่เข้าไปถ่ายรูปเล่นกันตอนกลางคืน ตอนนั้นเวลาประมาณสี่ทุ่ม พวกเขาเห็นพระรูปหนึ่งกำลังยืนกวาดลานวัดอยู่ ห่มจีวรสีเปลือกมังคุดเข้ม สีหน้าดูซีดเซียว แต่ท่าทางของท่านดูสงบ ทุกคนคิดเหมือนกันว่า น่าจะมีพระมาจำพรรษาชั่วคราวที่วัดร้างแห่งนี้ ทุกคนต่างยกมือไหว้พระรูปนั้น และพระรูปนั้นก็เงยหน้าขึ้นมองพวกวัยรุ่นตอบ แต่ สิ่งที่พวกเขาสังเกตเห็นนั่นก็คือ พระรูปนั้นไม่มีเงา ไม่ใช่เพราะความมืด แต่เพราะแสงไฟฉายของพวกเขาที่ส่องไปยังพระรูปนั้น ไม่มีเงาสะท้อนอะไรเลย พอพ้นจากคืนนั้นมา ชาวบ้านในพื้นที่ก็เริ่มได้ยินเสียงสวดมนต์เบาๆ ไม่ดังมาก ฟังไม่ค่อยชัด แต่เสียงสวดมนต์ต่อเนื่องมาจากทางวัดร้างทุกคืนวันพระ เวลาประมาณตีหนึ่งเป็นต้นไป เสียงสวดมนต์ไม่ใช่พระหลายๆรูปนั่งสวดตามงานพิธีอะไร แต่เป็นเสียงของพระที่สวดอยู่รูปเดียว และในทุกคืนหลังเสียงสวดมนต์จบ จะได้ยินเสียงระฆังทั้งที่ไม่มีใครไปตี พระเจ้าอาวาสจากวัดใกล้เคียง พยายามค้นประวัติของวัดร้างแห่งนี้ แต่กลับพบว่า วัดแห่งนี้เคยมีพระจำพรรษาเพียงรูปเดียว ชื่อของท่านไม่มีปรากฏชัด รู้แค่เพียงว่าเป็นพระที่เคร่งวินัย ไม่เคยรับกิจนิมนต์และไม่สุงสิงกับใคร อยู่ไปอยู่มา ท่านก็ได้หายไปจากวัด ไม่มีใครพบเป็นศพ ไม่มีการจัดงานศพ ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับท่าน วัดก็ค่อยๆถูกทิ้งให้ร้าง ขาดการบำรุงรักษา ชายชราในหมู่บ้านเล่าให้ฟังว่า เมื่อหลายปีก่อน มีเณรจากวัดใกล้เคียงเข้าไปเก็บของเก่าในวัดร้างตอนกลางวัน เณรได้เห็นพระชรารูปหนึ่ง นั่งพับเพียบอยู่ในโบสถ์ เณรก็เลยเอ่ยปากถามไปว่า หลวงตา หลวงตา อยู่ที่นี่คนเดียวเหรอครับ พระรูปนั้นตอบเบาๆว่า อาตมารอ เณรถามต่อ รอใครเหรอครับหลวงตา พระชรามองไปที่พระประธานแล้วพูดว่า รอคนมาทำบุญให้วัดนี้ รอคนจำชื่ออาตมาได้ พอเณรกระพริบตา พระรูปนั้นก็หายไป เณรมองซ้ายมองขวายังคงตะลึงในสิ่งที่เห็น พระเจ้าอาวาสตัดสินใจเข้าไปทำพิธีในวัดร้าง คืนนั้นเวลาตีหนึ่ง เสียงสวดมนต์ก็เริ่มดัง พระเจ้าอาวาสก็เห็นพระชรายืนอยู่หน้าโบสถ์ ท่านเลยพูดกับพระชราไปว่า หลวงพ่อ หมดเวลาของที่นี่แล้ว พระชรานิ่งเงียบก่อนจะตอบกลับไปว่า อาตมาไม่ได้ห่วงวัดนี้ แต่อาตมาห่วงศรัทธาจากญาติโยม หลังพิธีใหญ่เสร็จสิ้น เสียงสวดมนต์ก็หายไประฆังที่เคยดังก็ไม่ดังขึ้นอีก วัดร้างแห่งนี้ยังคงอยู่ แต่ไม่มีใครเห็นพระอีกเลย อย่างไรก็ตาม ชาวบ้านบอกว่า บางคืน ถ้าเดินผ่านวัดร้างใกล้ๆ จะรู้สึกเหมือนมีใครแอบมองอยู่ ไม่ได้อาฆาต ไม่ได้ดุร้าย แต่เหมือนสายตาของคนที่แอบมองยังไม่อยากถูกลืม บางวิญญาณไม่ได้เฝ้าสถานที่ แต่เฝ้าความทรงจำ พระรูปนั้นอาจจะไม่ได้ต้องการการปลดปล่อยสิ่งใด เขาแค่ต้องการใครสักคนที่ยังจำได้ว่า ครั้งหนึ่ง ที่ตรงนี้เคยมีศรัทธาอยู่จริง และถ้าคุณได้ยินเสียงสวดมนต์จากที่ใดก็ตามที่ไม่มีพระ อย่าตกใจ เพราะบางทีนั่นอาจจะแค่พระแก่รูปหนึ่ง ที่ยังทำหน้าที่ของท่านจนถึงวันสุดท้าย แม้จะไม่มีใครเหลือให้ท่านปกป้องแล้วก็ตาม